ครับ สวัสดีครับวันนี้ล้อหมุนออนทัวร์นะครับ เดี๋ยวจะพามากินข้าวแกงบุฟเฟ่นะครับจ่าวิรัชนะฮะ นะ เอ๊ะโบตรงนี้มันขึ้นจังหวัดอะไรวะเนี่ย ใช่ป่ะขึ้นนครสวรรค์ปะ นะ แบบ ต้องแวะอะพี่ต้องแวะครับ อ่ะ
วันนี้เราก็จะพามากินร้านข้าวแกงจ่าวิรัชนะคะ ตั้งแต่มีโควิดเขาก็เลิกทำเป็นบุฟเฟ่ไป แต่ตอนนี้เขากลับมาทำเป็นบุฟเฟ่แล้วนะคะ ตรวจเช็คค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในโซนของข้าวแกงนะคะ แต่ว่าโซนตรงนี้จะเป็นขายของฝากทั้งหมดเลย นะคะ นี่เป็นขนมเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลากหลายเลย มีน้ำพริกด้วยนะคะ ขายเป็นน้ำพริกเป็นกระปุกด้วย มีเป็นน้ำพริกปลาร้าปลาร้าสับแจ่วบองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะหลากหลายในด้านของในเรื่องของน้ำพริกด้วย พามาดูโซนน้ำพริกนะคะ อันนี้จะเป็นโซนน้ำพริกค่ะ จะมีแบบเป็นกระปุกเล็กกระปุกใหญ่กระปุกกลางนี่คือเลือกได้เลย ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโซนพวกของแช่นะคะ เป็นของพวกปลาส้ม มีปลาส้ม มีลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของดีของเมืองนี้อะค่ะ เป็นหมูยออะไรแบบเนี้ย ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะออกมาดู
เออแต่ชี้ราคา
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนของข้าวแกงบุฟเฟ่แล้วนะคะ อันนี้คือแลกบัตรนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นอาหารบุฟเฟ่ ก่อนทานเราก็ต้องมาแลก บัตรตรงนี้นะคะ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำพริก ซื้อกลับบ้านได้เลย เห็นไหมคะ เยอะแยะเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันในโซนของอาหารนะคะ นี่เลย อันนี้จะเป็นโซนของน้ำพริก อันนี้คือตักทานได้เลยค่ะ จะทานมากทานน้อยแล้วแต่เลย เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ นี่จะเอาให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นแจ่วบอง คือเขาทำน่ากินมาก มีปลาย่าง โอ้โห พริกปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะมาก คือกินไม่หมดอะ เลือกไม่รู้จะเลือกทานอันไหนก่อนเลย เห็นไหมคะ เราจะพามาดูอีกโซนหนึ่ง ก็จะเป็น หลนทรงเครื่อง แค่น้ำพริกน้ำปล ก็น่ากินนะ น้ำพริกกะปิ ก็มี นะคะ อันนี้โซนน้ำพริกจบไปแล้วก็พาไปดูโซนผัก อันนี้เป็นโซนผักนะคะ มีทั้งผักสดผักต้มเห็นไหมคะ นี่เป็นผักต้ม นี่ ผักสด แล้วก็เป็นกับข้าวแล้วค่ะ เห็นไหมคะ กับข้าวก็น่ากิน ค่ะ ขนมจีนก็มีนะคะ นี่เป็นต้ม เริ่มบุฟเฟ่ได้นานยังคะเนี่ยตั้งแต่โควิดไป
ประมาณได้2 เดือน
อ๋อตั้ง2 เดือนแล้วเนาะค่ะ ตอนนั้นมามันไม่ได้เป็นบุฟเฟ่
ตอนนั้นเป็นข้าวแกง
ค่ะ ใช่ นี่เห็นไหมคะ หน้าตาอาหารน่ากินทุกอย่างเลย เขาทำสะอาดมากจริงๆนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องไปรับข้าวด้านนู้นนะคะ รับข้าว รับจานช้อนแก้วน้ำ แล้วก็มาเติมข้าวตรงด้านนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราตักข้าวทานกันก่อนเนาะ โอเค แฟนตักข้าวให้เขายัง
จานอยู่ที่โต๊ะ
จานอยู่ที่โต๊ะเหรอ โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
ยังถ่ายอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือหม้อข้าว <laughs> นี่ก็ตักข้าวได้เลย
ต้องกินสักสี่จาน
หืม
กินสี่จาน
โอ้โห ไวเหรอ ไม่ต้องนอนนี่เลยเหรอ กินสี่อ่ะ นี่เดี๋ยวเขาเดินไปตักอาหารราดได้เลย อยากทานอะไรก็ตักราดได้เลยนะคะ โอ้ย งั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ
นี้เป็นจานแรกนะครับ อันนี้เป็น ต้มข่าไก่ แกงหน่อไม้ ผัด มะละกอ แล้วก็ ต้มจืด กระดูก อ่อน แล้วก็มะระนะครับ หิวจัดพูดไม่ถูก <laughs> แล้วต้องกินหลายๆจานนะครับถึงจะคุ้มนะครับ <laughs> ราคานี้คุ้มมากนะครับ ตักเนี่ย กระดูกหมูเนี่ย ตักได้ไม่อั้นเลยมีเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวเติมได้อีก มีขนมจีนด้วย เดี๋ยวผมยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวกินนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินขนมจีน กินขนมจีนแล้วเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวน้ำพริกอีก เอาให้สาเลยครับ เอาให้สาแก่ใจนะ อร่อยอ่ะ เปื่อยด้วย หนากินอะไรอ่ะ
มี น้ำพริก
ขาดไม่ได้ก็คือต้มมะระ
ใช่
หันมะระเราหน่อย จานที่สองครับ อันนี้น้ำยากะทิ น้ำยากะทิ นี่กินกับผักกับข้าว ปลาร้าหยอง เนี่ยปลาร้าหยอง อันนี้ปลาร้าหลน ปลาร้าสับ นี่ก็ปลาร้าสับเหมือนกันแต่ว่ามันคนละแบบแล้วก็ น้ำพริกปลาย่าง
เดินดิ่งมาเลยอ่ะ
แบบเยอะเยอะมากอ่ะดูดิ มาโบจะกินไม่หมดหรือไง
ฮะ
จะกินไม่หมดเหรอ อ่อนว่ะ หวานมาก อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำพริกบางอย่างผมตักมาผมก็กินไม่ได้เพราะว่ามันไม่ถูกเราอะเนาะ มันไม่ได้ชอบทั้งหมด เพราะว่าเรากินอาจจะไม่ถูกปากแต่คนอื่นอาจจะอร่อยอะนะแต่ว่าผมตักมาหลายน้ำพริกมากเลยมัน บางอันก็โดนบางอันมันก็ไม่ได้โดนผม
เปิดประตูให้หน่อย
ไม่เอาน้ำเปล่าเอาไปปะเนี่ย
เอาไปกิน
ฮะเดี๋ยวขอกินน้ำนี่ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เขาถือหมดแล้วเนี่ย